ถ้าทุกภาพมีหมีเนยมันจะน่ารักแค่ไหนกันนะ
โอ้ยน้องหมีเนยสุดน่ารักของฉัน
ภาพของพวกเราจะเป็นหมีเนยหรือหมีเน่าไปรับชมกันเลย
กระแสหมีเนยช่วงนี้มาแรงจริงเลยทุกคนหันไปทางไหนก็เจอแต่หมีเนยนะในวันนี้คนตกอับอย่างพวกเราเนี่ยก็เลยขอเกาะกระแสหน่อยนะเว้ยด้วยการวาดทุกภาพไม่มีหมีเนยเว้ย
พูดซะพวกเราน่าสงสารเลยเจ้ากบตกอับจนต้องเกาะกระแสเลย
ถึงตกอับเนี่ยฉันก็ยังรวยอยู่ดีนะพวกนาย
โอ้โหจริงเหรอได้ไงวะ
โอ้ ย
แน่นอนอยู่แล้วพอฉันเอา UFO ไปขายอ่ะได้เงินมาตั้งเยอะ
โอ้
โอ้
ย
ไม่มีวันตกอับแน่นอน
ย น่าอิจฉาจริงๆเลยฉันขายปลาแต่ว่าไม่ค่อยรวยเลยอ่ะ
เอ้ยฉายจริงเลยฉันขายแมลงก็ได้หน่อย
นายก็ขายแมลงขายปลาต่อไปนะพวกนายนะ
โอ้ย
ขอตังค์หน่อยเอเลี่ยน
ไม่ให้โว้ย
ช่วงคำถามประจำคล
คำถามประจำคลิป
ิปถ้าทุกคนได้ไปเที่ยวกับหมีเนยเนี่ยจะพาหมีเนยไปเที่ยวที่ไหนนะทุกคน
อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มพวกเราด้วย
คำตอบไหนถูกใจรับไปเลย500โรสบาท
อย่าลืมมาตอบกันเยอะๆนะครับ
คอมเมนต์กันเยอะๆเลย
เอาให้10 ล้านไปเลย
เรามาดูโจทย์แรกกันเลยดีกว่าทุกคนครับไหนลองดูสีธรรมชาติว่าเฮ้ย
โอ้
อ๋อ
โจทย์สุดง่าย
ฉันจะวาดหมีเนยอยู่ในธรรมชาติกินน้ำผึ้งละกันนะ
แหมเดี๋ยวฉันจะว่าเป็นหมีเนยยืนกลางทุ่งหญ้าที่เป็นธรรมชาติแล้วกันนะเว้ย
งั้นฉันว่าหมีเนยนั่งใต้ต้นไม้ละกัน
โอ้
โอเคเลย
แล้วว่าแต่หมีเนยเนี่ยมันเป็นแค่มาสคอตใช่ไหมอ่ะ
จะบอกแบบนั้นก็ไม่ถูกนะเพราะว่าหมีเนยคือหมีจริงๆเว้ย
หมีจริงๆเลยอะนะ
เออหมีตัวจริงเลยตัวจริงเสียงจริงเลย
ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นหมีทำไมถึงดังขึ้นมาล่ะเนี่ย
นั่นดี
เพราะว่าเปิดลำโพงมั้ง อันนี้คือชาวบ้านหมีเนยหรือว่าหมีภูวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวทำไมหน้าตาน้องดูแบบนี้ทุกคนขอโทษด้วยนะถ้าเกิดว่าผมวาดไม่สวยนะทุกคน
มันเป็นหมีเหมือนกันนะก็คงเหมือนกันบ้างละมั้ง
เออเจ้าๆกันไปนะ
เดี๋ยวเป็นว่าผมจะลองเพิ่มพุงให้น้องแล้วกันนะให้น้องดูน่ารักกว่านี้เพราะตอนนี้น้องดูผอมเกินไปผมว่า
อย่าลืมเพิ่มกล้ามนะเจ้ากบจะได้เป็นหมีนักกล้ามไง
เพื่ออะไรถ้าเกิดว่าผมวาดน้องไม่สวยนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนสุดฝีมือแล้วเนี่ย
รูปแรกอะไม่สวยแต่รูปต่อๆไปอาจจะสวยก็ได้นะ
เออใช่
เออเนาะเพราะว่าช่วงแรกคือเราไม่ได้วอร์มมือไงนะและเวลานี่คือเหลือ1 นาทีกว่าเอ้ยทำไมมันเร็วจัง5 นาทีเนี่ย
ขอเวลาผ่อนคลายหน่อยสิ
โอ้ยฉันมาไม่ทันนะเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวเร็วๆเลยนะเว้ยเร็วๆเลยพวกนายเร่งมือเลยน้องหมีเนย
สปีดขั้นสูงสุด
เออ เดี๋ยวมาระบายสีผ้ากันเปื้อนด้วยนะทุกคนนะนี่ดื้อฉลามระวังนะเว้ยถ้าเกิดว่าวาดหมีเนยไม่สวยเนี่ยระวัง FC เขาด่านายนะเว้ย
อย่าด่าผมเลยนะครับผมกลัวแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เป็นแลสีแรงเงาหน่อยทุกคนให้น้องดูมีความเป็นมีชีวิตชีวามากขึ้นโอเคเลยทุกคนผมว่าประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะท้องฟ้าไม่ว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งมาดูผลงานแต่ละคนของเอเลนของฉลามว่าจะเป็นยังไงโอ้โหนี่คืออะไรนี่
ธรรมชาติแบบใด
อันนี้คือน้ำอย่างธรรมชาติหรือเปล่า
เอาไปหนึ่งพอ
หนึ่งพอเลยภาพนี้ทุกคนอันนี้ของฉันเว้ย
โอ้
อ๋อ
<laughs> มีผู้
ไม่ใช่หมีภูนี่คือหมีเนย
ฉันให้สอง
ส่วนฉันให้3นะอย่างน้อยก็ดูสวยดีนะ
เอเลนให้ฉันน้อยไปมีปัญหาปะนี่
เฮ้ยฉันไม่มีปัญหาอะไร
อันนี้ของฉันเองอ่ะ
โอ้อันนี้ละหมีภูของจริง
โอ้อันนี้หมีเนยแบบว่ากินแซ่บไปหน่อย
ว่าแต่ว่าบ้านสวยในชั้นใน3เลยภาพนั้นแน่
ฉันก็ให้สามเหมือนกัน
เฮ้ ยขอบคุณมากเลยเว้ย
อันนี้เอาไป2เลยทุกคนถือว่าดูดีอยู่
รับรู้ถึงความเป็นธรรมชาติ
มาแต่ทำไมคนอื่นถึงไม่ชอบตัดเส้น
โอ้
ว้าย
ให้สีเล
ไว้ฉันให้สีด้วย
ย
ผมให้สีด้วยทุกคนสวยมากเลยภูเขาเนี่ยทุกคนโคตรเด่นเลย
นี่ของฉัน
เดี๋ยว
หมีเนยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้
เอาไปสองแล้วกันนะ
ไป2พอไม่มีรายละเอียดของหมีเนยลูกตาหมีเนยไปไหนนี่
detail มันไกลไป
โอ้โหทุกคนแย่จริงเลยของเอเลี่ยนนี่
เอาให้ติดใจ
อ้าว
เป็นได้ยังไงเนี่ย
เอเลี่ยนนายหลงมาจากไหนวะ
ฉันก็งงเหมือนกันว่าฉันติดได้ยังไง
ชาวบ้านของฉลามสวยกว่าของเอเลี่ยนนะเว้ย
ทำไมทุกคนถึงไม่ชอบของฉันแล้ว
ขอต้นไม้สองต้นของนายแน่เลย
แล้วจอที่2นี้เดี๋ยวเป็ดย่างอ่ะเนี่ยเฮ้ย
เป็นยางเป็นยาง
เป็ดยางจะกบเป็ดยาง
อ๋อเป็ดยางโอเคนึกว่าจะได้วาดเป็ดย่างซะแล้วเว้ยถ้าเกิดว่าเราวาดน้องหมีเนยอยู่ในเป็ดยางนี่คือน่าจะน่ารักน่าดูเนี่ยฉันว่านะ
โอ้ลอยบนน้ำ
เป็ดว่ายน้ำไม่ใช่หมีเนยว่ายน้ำ
มีว่ายน้ำ
อะไรทุกคนมาวาดกันเลยดีกว่านะทุกคนเป็ดยางก็คือมันจะเป็นแบบประมาณไหนวะฉันก็ลืมว่ะ คือวาดออกมามันงงๆนิดนึงว่ะคนวาดนี่ก็งงเองแล้วนะตอนเนี้ย
<laughs>
แต่ว่า เอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนหมีเนยของทุกคน
ของฉันน่ะรับรองว่าพวกนายตื่นตาตื่นใจแน่นอนเลยเว้ย
เพราะว่ามันสวยมากๆ
มันแปลกแบบสุดๆเลยอ่ะ
ไม่
แล้วก็เดี๋ยวเรามาลงสีกันต่อเลยดีกว่าทุกคนนะ ตอนนี้คือเวลาเหลือไม่ถึง1 นาทีแล้วทุกคนครับหมีเนยพวกนายควรจะเสร็จได้แล้วนะเว้ย
ส่วนฉันระบายสีเหลือตกแต่งหน้า
ใช่ฉันกำลังวาดเป็ดอยู่
โอเคเลยและหมีเนยนายว่าเสร็จเรื่องเอเลี่ยน
เสร็จแล้วจะเกิบ
จะเป็นสภาพเหมือนก่อนหน้านี้ไหม
<laughs> ต้องดีขึ้นสิ
ส่วน background นี่คือต้องระบายสีฟ้าไหมเหมือนว่ายน้ำไหมลองดูแล้วกันนะ เตรียมตัวโหวตได้เลยพวกนาย
เสร็จแล้ว
มาลองดูซินี่คือภาพแรกของฉันเลยเหรอ
มา
มีอ้วน
เออ
เอาไป3เลย
ฉันให้3ละกัน
โอ้ยนี่สวยนะ
ฉันให้3เหมือนกันเอา
ฉันก็ให้3เหมือนกันคนเนี่ย
กลางๆ
เอาไป3เลยทุกคนภาพนี้แต่ว่าดูไม่เหมือนเป็ดยางเลยนะเหมือนเป็ดมีชีวิตเลยเนี่ย
อันนี้ของฉันเองเว้ย
เจอรี่ปะเนี่ย
เหมือนหนูมากกว่าเลยเอาไป2พอ
เออ2ด้วยนะ อันนี้คือก็ดูดีอยู่ทุกคนเอาไป2คะแนน
ฉันรอดูของเอเลี่ยนไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
เอออยากดูแล้วของไอ้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นี่ของฉัน
มีโพ
ทำไมมีแค่หัว
นอนสบายใจเฉิบอยู่ในอ่างน้ำ
อ๋อโอเคเลยเอาไป2คะแนนแล้วกันภาพนี้ แล้วมาดูผลโหวตสิทุกคน
ฉันไม่ติดอันดับอีกแล้
ฉันก็ไม่ติดด้วย
ว
เอเลี่ยนไม่ติดไม่แปลกใจเลย
<laughs> นายอย่าพูดงั้นดิโอ้
โอ้โหย
ได้คะแนนเท่ากันเลยเอเลี่ยน
3 4 5เท่ากันเลย
จอที่3นี้แตงโมว่ะพวกนาย
โอ้
โอ้โห
หมีเนยกินแตงโมละกันนะคะผม
พื้นมากเจ้าก็
เพื่อนแต่ว่าได้สวยก็พอไหมอ่ะ
แล้วนายคิดยังไงอ่ะฉลามอ่ะนายอ่ะ
ฉันจะวาดหมีเนยฟันแตงโมเว้ย
โอ้
โอ้โห advance มากเลยขอให้มาสวยก็พอเถอะ
ถ้างั้นฉันเอาหมีเนยแบบเป็นแม่ค้าละกัน
อ๋อขายแตงโมเหรอ
ใช่แล้ว
โดยครั้งนี้ทุกคนผมจะวาดลายเส้นแบบนี้นะทุกคนคือแบบขยุขยือแบบนี้มันน่าจะทำให้ดูวาดสวยขึ้นนะผมว่านะ เอาเราตรงเลยนะพวกนายนะก็คือตั้งแต่วาดมานี่ฉันว่านี่ดูน่ารักสุดเลยว่าที่ฉันวาดแน่
คิดงั้นจริงเหรอเนี่ย
เออดีเนี่ยดูน่ารักมากเลยนะทุกคนทุกคนว่าไหมผมว่าโคตรน่ารักเลยมีปีกด้วยนะหมีเนยฉันเนี่ย
เออ
เดี๋ยวดูสิทุกคนว่าของเอเล่ของฉลามนี่จะสวยแค่ไหนเอเล่นายมั่นใจไหมกับภาพครั้งนี้
ไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
โอ้โห
ส่วนฉันมั่นใจโว้ย
ว้าว
โอเคเลยเราจะรอดูของนายนะฉลามนะกับความมั่นใจของนายของผมมีเนยทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะหมีเนยกินแตงโมนะ
ขอระบายเยี่ยมก่อนแป๊บนึง
โอ้แย่ละฉันระบายไม่ทันโอ้
มาดูภาพแต่ละคนได้เลยทุกคนอันนี้ของฉันเว้ย
ว้าว
โอ้ ให้3แล้วกันเอ้า
ฉันได้4เลย
โอ้โหนี่คือแตงโมที่สวยมาก
โอ้แตงโมสมจริง
มันสวยดีนะแต่ว่าแบบมันสวยอ่ะแต่ให้คะแนนเยอะแล้วกันเอาไป4เอา
อะไรว่าจะพูดอะไรกันนี่
งงกับนายจริงๆ
อันนี้ของฉันเองอ่ะ
เดี๋ยวนะฉันว่านายมันดูเหมือนเจอรี่จริงๆนะ
ดูยังไงก็ไม่ใช่หมีเนย
เออไม่เหมือนหมีเนยเลยสีน่ะ
ก็ฉันหาสีไม่เจอ
อันนี้คือแตงโมทุกคนเอาไป2คะแนนละกันภาพนี้
พวกนายอย่าคาดหวังกับภาพฉันนะ
โอเคไม่เคยคาดหวังอยู่แล้ว
เฮ้ย
แตงโมนี้ก็ดูดีนะ
นี่มันผลไม้ปีศาจ
เรียบง่ายฉันให้ 3ละกัน
เออไป3ละกันถึงแม้จะดูเรียบง่ายแต่มันดูดีอะทุกคน
ส่วนฉันให้2นะ
ขอให้เลื่อนมั้งกันเนี่ยฉันมา
ฮัลโหล
ให้เอาไป1เลย
ไม่นะ
นายเอาเวลาไปทำอะไรวะว่าได้แค่นี้นี่
ฉันไล่สีอยู่นะแต่ไล่ไม่ทัน
โอ้ไล่จริงไม่มีสีสักอันเลยอยู่ในนี้นี่ คือไล่ไปที่อื่นเลยใช่ไหมแตงโมเนี่ยไป2คะแนนแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันเลยทุกคนครับว่าใครจะได้อยู่1 2 3ไอ้
โอ้
ทำไมฉันไม่ติดอันดับอีกแล้วฉันอุตส่าห์มั่นใจแล้วเชียวดูดิพวกเราได้คะแนนพอๆกันหมดเลยอ่ะนอกจากที่1 2 3อ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ต่อมาทุกคนครับโจทย์นี้คือยูนิคอร์นว่ะโหย
โอ้
ก็จะวาดเป็นหมีเนยสี่ขาและมีเขานะ
ฉันว่าต้องเป็นฝันร้ายของคนที่ชอบหมีเนยแน่นอน
<laughs> ฉันว่าหมีเนยมีเขายูนิคอร์นก็พอแล้ว
เออฉันก็ว่าแบบนั้นแหละแค่นั้นพอน่ารักพอเนาะ
ทำไมของฉันรอบนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสวยละเนี่ย
รอบอื่นก็ไม่ได้สวยนะ
พูดเหมือนจะสวยไง
ฉันว่าฉันสวยนะรอบอื่นๆนะ
เอเลนนายคิดงั้นไหม
ไม่เลยสักนิด
ทุกคนคิดว่าของฉลามสวยไหมถ้าเกิดว่าสวยนี่กดไลค์ถ้าเกิดว่าไม่สวยก็กดไลค์
แล้วจะตัดสินยังไงล่ะเนี่ย
นั่นดิ
ไม่รู้ฉันจะเอาไลค์อย่างเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเวลานี่คือจะหมดแล้วพวกนายเฮ้ย
เฮ้ยไวจริงๆ
ฉันไม่สนใจเพราะว่าฉันใกล้เสร็จแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเอาตรงนะฉลามนะฉันลุ้นทุกทีที่ได้จะดูภาพนายโคตรลุ้นเลยไง
ลุ้นความสวยอ่ะเจ้าก็
ลุ้นว่าครั้งนี้มันจะขี้เหร่แค่ไหนอะไรทุกคนประมาณนี้ยูนิคอร์นหมีเนยอันนี้ของฉันเว้ย
อ้าว
เฮ้ยฉันให้3คะแนนเลยหมีเนยคอสเพย์ตัวเนี้ย
เฮ้ยน่ารักอยู่ฉันให้3เหมือนกัน
ขอบคุณมากเลยนะแต่เอาสี่ไม่ได้เลยไงวะ
ไม่ได้ใช่ของฉัน
โอ้ย เดี๋ยวหมีเนยหรือมินเนี่ยนเนี่ย
มินเนี่ยน
โอ้โหเอาไป2พอ
โอ้อะไรกันเนี่ย
อันนี้คือตัวหนังสือทุกคนเอาไป1พอเลยโอ้อันนี้คือถ้าเกิดว่าเสร็จฉันว่าสวยแน่นอนแต่อันนี้ไม่เสร็จเอาไป1คะแนนพอ
ให้2แล้วกันดูสภาพเหมือนจะเป็นโพนี่เลยเฮ้
ฉันให้1พอ ดูไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ของฉันเอง
เหมือนหมาโกลเด้นเลย
ไม่เหมือนหมีเนยเลยเนี่ย
นายเห็นเขาหรือเปล่านะเขาอ่ะ
ให้2พอให้2
2เหมือนกันไหมสำหรับหมีเนยตัวนี้โอ้อันนี้อะไรไม่รู้งงไปหมด
โอ้หลากสีเกิน
1คะแนนแล้วกันภาพนี้ และผู้ชนะก็คือ โอ้โห
เฮ้ยฉลามติดด้วย
อันดับ 2เว้ ย
โอ้โหฉลามนายได้ติดสักทีว่ะ
แล้วตัวหนังสือติดได้ไงเนี่ย
มีคนให้ตัวหนังสือ2คะแนนด้วยอ่ะเนี่ย
อะไรกันเนี่ยทุกคนไม่ยุติธรรมเลยนะเรามาถึงในภาคสุดท้ายทุกคนครับมาดูซิว่าจะคือโจทย์อะไรลุ้นเหลือเกินวันเกิดเอ้ย
โอ้ย
หมีเนยเป่าเค้กวันเกิดทุกคนแค่นั้นแหละ พอแล้วนี่คือฉันว่าน้องหมีเนยได้อย่างน่าเอ็นดูมากเลยว่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะทุกคน
ฉันอยากเห็นของนายจังเลยเจ้ากบ
เอเลี่ยนไม่ต้องรอดูของเจ้ากบดูของฉันดีกว่าเว้ย
ว้าย
เอาว่ะนายจะมาแข่งกับฉันใช่ไหมรอบนี้
รับรองที่หนึ่งเป็นของฉันแน่
แหววอะไรทุกคนผมก็ว่าประมาณนี้แหละเวลาเหลือไม่ถึง10วินาทีแล้วตอนนี้10แล้ว
ตกแต่งอีกแป๊บหนึ่งเว้ย
ทันไหมเนี่ย
โอเคแล้วทุกคนผมวาดประมาณนี้ละกันไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวมาดูภาพแต่ละคนกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนคนแรกคือใครนี่คือฉันเว้ย
น่ากลัวมากแซนแมน
ว่าทำไม scary จังเลยเนี่ยเจ้ากบ
เอาไป2คะแนนเอา
ฉันให้2ด้วย
อะไรอะภาพมันจะสวย2คะแนนเฉยอันนี้คือวันเกิดอะไรคืออะไรเนี่ย
นี่น่าจะเป็นเค้กหลายๆชั้นนะ
เค้กกบเลี่ยนหลามหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาไป2คะแนนพอภาพนี้โอ้ย1เลย
โอ้ยให้1เลยให้1
อะไรเนี่ยบอกวันเกิดหรือไง
อย่าบอกนะว่าคนนี้คือคนเดียวกันที่ได้รอบเมื่อกี้อ่ะที่ติดอันดับมา
นั่นดีถ้าได้อีกนะฉันไม่ยอมแล้วจริงๆ
อันนี้ของฉันเองหมีเนยสุขสันต์วันเกิด
โอเคเอาไป1พอ
ไม่มีใครพูดอะไรเลย
ให้หนึ่ง no comment
คือกำลังอึ้งอยู่ไงนายพูดเหมือนภาพจะสวยเอ้ย
นี่ของฉัน
โอ้โห ทำไมผ้ากันเปื้อนเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
เอาไปเลย2คะแนนนะเอเล่นนะถือว่าดูดีอยู่
ขอบคุณมากเลย
ให้2เหมือนกัน
โอ้โหเดี๋ยวภาพนี้ทุกคน
ทำไมเละจังเลยเนี่ย
ถ้าภาพนี้ติดอันดับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เกมไม่เท่าเทียมคนเล่นไม่ดีแล้ว
และผู้ชนะก็คือ
นี่ฉันแพ้คำเขียนกันเหรอเนี่ย
เป็นไปได้ยังไง
ขอถามคำหนึ่งว่าใครเขาขยันโหวตให้คนนั้นจังมา